โทโมชิบิอาราจินครับฝากเนื้อฝากตัวฮะจริงดิโทโมชิบิอาราจินครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอาราจินคุงสุดยอดเลยโชคชะตาสินะอารจังกะแล้วอารจังจริงด้วยมาแล้วเหรอช่วงเวลาเธิด่ายของฉันไม่ได้เจอกันตั้งนานห้าปีแล้วมั้งเนี่ยบ้านเราใกล้กันนี่นดกลับพร้อมกันนะ มาเล่นกันเถอะน่าอย่ามาเก๊กเข้มเลยนะไปข้างนอกกันไม่เป็นไรนะเขาอะไรของแกอยู่วะยินดีที่ได้รู้จักฝากตัวด้วยนะหืมองมงอ้มาจิเคบาวแซบไหลข้าคือมาจินสัญญาเอาละ่ะเจ้าต้องการสิ่งใด ฮ่าฮ่ายูดูดี่นะวายว้ช่าเอ๊ะคนพวกนี้เป็นบ้าอะไรเนี่ยอะระังเอาว่ามาความปรารถนาที่แท้จริงของเจ้านะสิ่งที่ฉันปรารถนาคือสละสิ่งไงละวายโอ้จิเกรเลย